อ่ะคุณผู้ชมครับขยับไปดูทางด้านของอิชิอิครับล่าสุดก็นำทัพช้างศึกนะฮะเดินทางกลับถึงประเทศไทยครับก็มองว่าทีมเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้พร้อมกลับมาแก้ไขรายละเอียดให้ดีขึ้นในแมตช์ต่อไปทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับเดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดที่สี่ครับช้างศึกของเราบุกไปชนะไต้หวันนะฮะหกประตูต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นเก้าคะแนนครับอยู่ในอันดับสองของกลุ่มนะฮะหลังจากที่เดินทางมาถึงครับมาซาทาดะอิชิอิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยบอกว่าการเตรียมทีมหลังจากนี้คงต้องไปดูตามสนามแล้วก็ประเมินผลงานของนักเตะแต่ละคนส่วนสองเกมที่ผ่านมาถือว่าทำได้ตามเป้าครับเกือบจะสมบูรณ์แต่ยังมีรายละเอียดในเกมที่ต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มีความพร้อมมากกว่านี้ส่วนถ้าถามถึงความมั่นใจในการผ่านเข้ารอบนะครับอิชิอิบอกว่าการแข่งขันรายการนี้ทีมที่จะเข้ารอบคือแชมป์กลุ่มแค่ทีมเดียวจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นหนึ่งในชาติที่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเอเชียนคัพให้ได้ ทีนี้โปรแกรมนัดต่อไปครับคุณผู้ชมครับ ช้างศึกของเรานะฮะก็จะเข้าสู่การคัดเลือกของกลุ่มดีนัดที่ห้าแล้วครับก็จะบุกไปเยือนศรีลังกาในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ครับ